เจอหรือเปล่าวันนี้ หรืออาจจะไม่เจอเลย โอ้โหเมฆลอยสวยมาก ดูสิดูพร้อมผมนะ อุ๊ย อุ๊ย ใครวะเนี่ยใส่โม่งขนาดนั้นนะ พี่พี่เป็นใครพี่ เปล่าครับผมพอดีผมมาเดินป่าครับพี่
มึงมอบ
อ่าผมผม
มอบ
ผมมีอะไรจริงพี่ผมพูดจริง
มาทำอะไรที่นี่
ผมบอกผมมาเดินป่าไง
ฮะเฮ้ย
โอ๊ย โอ้โหมึงจังมั้ย เฮ้ย สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม ก็ผมแฝดใหญ่ตอนนี้ซึ่งผมเองก็อยู่บริเวณหน้าผาแห่งหนึ่งในป่าแล้วทุกคนเจอปะ ผมกำลังตามหา ผาดำนะ ผาดำที่ น้องสอนน้องเบสนะหลายๆคนที่เคยขึ้นมาแล้วก็เจนชัย ชื่อตรงนี้ชื่อว่าผาดำซึ่งผมไม่รู้ว่า ผมเดินมาถูกทางหรือเปล่านะ เอาตรงก็มีความระแวงอยู่เหมือนกันว่ากลัวจะหลงไปไม่ถูกแต่ตอนนี้ผมเจอเหมือนเป็นเส้นทาง เล็กๆนะทุกคนเหมือนเป็นรอยเท้าเดิน นะ พูดใช่ไหมนี่ เส้นทางเล็กนี้ ซึ่งเอาตรงผมก็ไม่รู้ว่าโอ้โหรังต่อตรงรังใหญ่มากเลยใช่ไหม ผมไม่รู้ผมจะไปถึงตอนไหนแล้วก็ จะไปถูกทางหรือเปล่าเพราะมาคนเดียว นะ ผาดำที่น้องๆว่ากันนี้ จะถึงหรือเปล่าผมไม่รู้ นะ ก็จะลอง เดินไปเรื่อยแล้วกัน แล้วก็อย่างที่บอกครับ ใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ทีทุกคน ตอนนี้ ผมเจอผามากมายแต่มันยังไม่ใช่ผาดำทุกคนนะ ผาที่น้องไปกันจะเป็นหน้าผาจุดชมวิว จุดชมวิวแล้วก็จะมีเป็นต้นไม้สำหรับผูกเปได้ทุกคนนะ ผมว่ารังนั้นเป็นรังต่อแน่เลยผมจะ หันกล้อง พี เอฟ ซี ดูนะ ทุกคนเจอไหม ผมว่าน่าเป็นรังต่อแหละจะมาไม่ต่อกับผึ้งอะ บินเข้าบินออกให้ว่อนเลยทุกคน รังใหญ่รังใหญ่ ซึ่งผมก็ เอาตรงก็แอบคิดนะว่า กูจะไปถึงไหมเนี่ยวันนี้ทุกคนนะก็ประมาณนี้ มันเป็นหน้าผา แต่มันไม่ใช่ผาตามที่น้องๆถ่าย คลิปไปนั้นแต่ผมก็มีโทรไปถามน้องสอนบ้าง นะโทรไปถามน้องสอนว่าเส้นทางเป็นยังไงเดินยากไหมแล้วก็ทางเป็นยังไงไปทางไหน ซึ่ง น้องสอนบอกว่าเดินไปตามทางเลยจะมีทางเส้นที่แบบทางหลักที่เขาเดินประจำกัน ไม่รู้ว่าใช่ทางนี้หรือเปล่า ซึ่งผมก็แบกเสบียงอาหาร ขนมน้ำมาข้างหลังกระเป๋าเนี่ย หนักพอสมควรนะ โอ้ ที่นี่คือเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนป่า ป่าเต็งรังซะมากกว่าทุกคน จะมีต้นไม้มากมายต้นหญ้าที่ไม่สูงมาก ต้นไม้เยอะจริง แล้วก็สวยมากๆเป็นป่าที่เดินสบายใจมากๆทุกคนนะโล่งดี โล่งตาดี หินมากมาย เป็นหน้าผาสูงๆนะ ตอนนี้ผมกำลังเดินขึ้นเนินอยู่ ว้าว สวยมากๆ พี เอฟ ซี นะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ดีนะครับผมนะ โอ้ มันเดินขึ้นเนินชันๆนี้เลย โอ้ เริ่มรู้สึกปวดขาแล้ว ผมแบกของมาด้วยไง สวยเป็นป่าที่สวยมากๆเลยสิ โอ้ ว้าว ผาดำนะ ชื่อของที่นี่คือผาดำ แต่ผมยังไปไม่ถึงผาดำตอนนี้ ไม่รู้ผาดำตรงไหน ดู ทางชันมาก นี่ผมไม่ไปแบกอะไรมาเยอะทุกคนถ้าแบกพวก เก้าอี้แคมป์อะไรมาเพิ่มนี่ผมว่าผม เบสกลางทางแน่ มันก็เป็นภูเขา สวยมากพี่ เดี๋ยวแค่พวกขนมอะไรมา แล้วก็ ของ ปลุกเสกอาคมมา แก้วคนเล็กเล็กไหลเจ็ดสี มาเบียแก้ ออกมาพกป้องกันตัวแล้วก็ประ ประคำหยกของท่านชีปะขาว โอ้ดียังมีลมพัดทุกคน เพราะลมดีมากพี่ที่ ไปทุกคน ขอเดินทางเรื่อยๆด้วยกันทุกคนนะ ฝากพี่ เอฟ ซี นะครับผมนะอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อผมมีกำลังใจมีรายได้กันทำคลิปต่อไปเรื่อยๆทุกคน นะทุกคนนะ ไป คน ก็เป็นระหว่างทางนะ โอ้ เมื่อกี้ผม เดินขึ้นเนินจากฝั่งนู้นมาแล้วก็ลงเนิน ตอนนี้กำลังลงเนินแล้ว ไม่รู้ว่า ระยะทางไกลแค่ไหนแต่ ตอนนี้เสียงผมยังหอบเลยนะครับ โอ้ ทางเดินเยอะแยะหมดทุกคนไม่รู้ว่า ทางที่ไปไหนบ้างอะ ทางเดินแยกไปแยกมาซ้ายขวาเยอะมากๆ โอ้ลมเย็นมาก ลมเย็นมากทุกคน ลมโคตรเย็น ลมเย็นดีมากๆเลยทุกคน ใช่ไหม มีเส้นทางเยอะมากนี่ก็เส้นทาง น่าจะเป็นของพวกคนเดินป่านะ ผมว่า โอ้สวยมาก โอ้ เป็นป่าที่ ต้นไม้เยอะมากๆจริงนะ ผมแค่ไม่เจอกอไผ่เลย มีแต่ต้นไม้ ซะมากกว่านะ เราเนี่ยชอบทริปธรรมชาตินะทริปเดินป่าลึกๆแบบนี้แล้วก็ป่า สวยๆแบบนี้แนะนำให้มาป่า แถวนี้ทุกคน แนะนำให้ดูคลิปนี้เลย ไม่ผิดหวังแน่ๆทุกคนป่าสวยมากทุกคน โอ้ ป่าอากาศดีมากทุกคน เห็นอะไรแบบทั่วทะลุแบบปลอดโปร่งดีมากทุกคน ด้านล่างเป็นดงไผ่มากกว่านะ สายตาผมต้องมองนะว่าเส้นทางอยู่ไหนบ้าง จะไปถูกหรือเปล่าเนี่ย ยิ่งเดินมันยิ่งสึกยิ่งไม่เจอ ยิ่งเดินทางยิ่งหายไปทุกคน โอ้ยเอาไงดีวะ เริ่มงงแล้วทุกคน ผมเริ่มงงเส้นทางละ โอ้ ทุกคน หลังจากที่ งมไปงมมานะ เดินมาเจอเส้นทางถนนใหญ่ ใหญ่พอที่จะสามารถให้รถยนต์วิ่งได้เลยนะ ที่กว้างพอสมควรเลยแล้วก็ ไม่รู้จะไปไงต่อแต่เดินตามทางไปก่อน เดินตามทาง เชื่อว่าจะไม่หลงแน่ๆนะ <coughs> หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่หินที่เยอะมากก็เรียงซ้อนๆกันสวยมากคนจะปะ ทางไหนวะเนี่ย มันมีสองทางนะพี่ มีไม้ขวางอยู่ ทางไหนอะ ซ้ายหรือขวาดี ขวาแล้วกันทางกว้างกว่า ทางกว้างดีมากทุกคน เสียงอะไรวะ เอ้า พี่ มันมีซ้ายกับขวาว่ะ ขวาไปไหนอ่ะ เดินตามทางหลักไปก่อน ออกขวาผมไม่รู้จะออกไปโผล่ไหนไง โอ้ลมเย็นมากพี่ มีเศษขวดน้ำรองเท้าใครไม่รู้นะ ทิ้งไว้นี่น่าจะขาด โอ้ลมเย็นมาก ยิ่งขึ้นมาสูงลมยิ่งเย็นนะ ตอนนี้โอ้ภูเขา ตอนนี้ผมอยู่ที่สูงนะทุกคนนะ อยู่ที่สูงแล้ว อากาศดี อากาศดีมาก ด้านล่างยังมีลำธารลำห้วยในป่าอยู่ เสียงดังออกมามากเลย ยิ่งเดินยิ่งมืด ยิ่งเดินรู้สึกว่าป่ายิ่งมืดลง มันเริ่มทึบ พวกใบไม้มันเริ่มหนาขึ้น อีกไกลไหมเนี่ยทุกคน จะถึงไหมจะถึงไหมวันนี้ผาดำ โอ้ผมจะหมดแรงก่อนหรือเปล่า จะไปถึงไหมเนี่ย โอ้ยดูทุกคนทางแคบมากทุกคน เจอไหม ทางแคบไม่เหลือให้เดินแล้วอ่ะ ไงดีวะ ลงทางตอนนี้ พี่ครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาได้พักใหญ่ๆแล้วก็ยังไม่เจอนะผาดงผาดำที่น้องๆไปเจอกัน ซึ่งตอนนี้ผมก็เหนื่อยแล้วแต่ขอนั่งพัก เอาตรง ผมรู้สึก เริ่มกังวลแล้วผมจะเจอหรือเปล่าวันนี้ หรืออาจจะไม่เจอเลย โอ้โหเมฆลอยสวยมาก ดูสิดูพร้อมผมนะ อุ๊ย อุ๊ย ใครวะเนี่ยใส่โม่ขนาดนั้นนะ พี่พี่เป็นใครพี่
มึงมาทำอะไรที่นี่
เปล่าครับผมพอดีผมมาเดินป่าครับพี่
มีของอะไรไหม
ไม่มีพี่ผมไม่มีอะไรครับผมมาผมมาตัวเปล่าพี่
เอาของมานั่งลง
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นค่อยคุยกันค่อยคุยกัน พี่ผมมาตัวเปล่าพี่ใจเย็นครับค่อยคุยกันครับพี่ ผมไม่ได้มาไม่มีอะไรจริงผมมาตัวเปล่าจริงพี่
มึงนั่ง นิ่ง
ครับพี่
นะกูต้องใช้กำลัง
ครับครับพี่พี่ผมมาตัวเปล่าจริงพี่ผมไม่มีอะไรพี่
กูต้องใช้กำลัง
พี่เขาคุยกับผมพี่ใจเย็นผมไม่มีอะไรพี่มาค้นได้เลยผมไม่มีอะไรจริง
นั่งลุกขึ้น
ผมไม่มีอะไรจริงพี่
มึงมอบ มึงมอบ
ใจเย็นพี่ค่อยคุยกันค่อยคุยกันผมผมไม่มีอะไร
ทำอะไร เอ๊ะ
พี่คนไทยด้วยกันพี่ค่อยคุยกัน
มึงมอบ
อ๋อผมผม
มอบ
ผมมีอะไรจริงพี่ผมพูดจริง
มาทำอะไรที่นี่
ผมบอกผมมันเดินป่าไง
ฮะเฮ้ย
โอ๊ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย
โอ๊ยเฮียกูฮะ อืม หัว ทำหัว บอกมันเดินป่าไง บอกมันเดินป่ามึงยอมตัวมึงยอมมึงยอม
ไอ้ ไอ้ไอ้สัสเอ้ย
ปล่อยมึงยอมไหม ปล่อยมึงยอมไหม เฮ้ยจะยอมไหมจะยอมไหม ยอมไหม โอ้โอ้ โอ้ เฮ้ย อยู่ไปไหน
มึง เดี๋ยวมึงเจอกู
เฮ้ย มันหนีไปพี่ นี่ผมสู้มันได้พี่ มันผมเล่นยับเลย ผมล็อกคอมันมันเกือบจะตายทุกคนแต่มันดิ้นออกไปได้พี่ ไม่เป็นไร มันมันเหมือนไอ้พวกนี้มันคอยแบบจับคนที่ไม่มีทางสู้ไงแล้วก็คอยเอาของมีค่าเขา โอเคพักก่อน โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะขอ เดินทางกลับดีกว่าเพราะผมวันนี้ผมไม่เจอแล้วแน่ผาดำพี่ ผมไม่สนใจแล้วผมขอกลับก่อนเพราะว่า ผมเดินไม่รู้ผมอาจจะมาผิดทางนะผาดำที่หลายคน มากันที่น้องๆมากันผมอาจจะมาผิดทางตั้งแต่แรกละแล้วก็มาเจอกลุ่มพวกคนชั่วๆอย่างนี้นะ มันคอยดัก ทำร้ายคนที่ไม่มีทางสู้นะแต่ผมสู้มันได้ไง แล้วผมตายใจก่อนให้มันแบบตายใจผมลอง ก้มหัวมันก่อนนะแต่หลังจากนั้นมันก็โดนผมสวนกลับโดยที่มันไม่ทันตั้งตัวทุกคนบอกเลยว่างานเนี้ยมันเจ็บเหมือนกัน แล้วมันไม่รู้ว่าผมจนเจอใครไงผมมีของดีติดตัวมานะมันบอกเลย ว่ามันต้องชดใช้กรรม ถ้าผมเจอมันอีกรอบนี้ ผมจะเอาไม่ถึงตายนะทุกคนนะ ผมขอปิดคลิปลาก่อนพี่ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ผมมีบทเรียนแล้วก็ มีของดีติดตัวมาก็ปลอดภัยแล้วก็รอดกันมาได้พี่ก็ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ผมที ผมไม่รู้ว่าผมจะเจอกับอะไรบ้างในทางกลับเนี่ยมันดักเจอผมหรือว่าไงผมจะอัปเดตอีกครั้งหนึ่งแล้วกันแต่ตอนนี้ผมรีบกลับก่อนอยู่จะมืดจะค่ำแล้วเดี๋ยวมันจะดักมาจะมากันเยอะกว่าเดิมหรือเปล่าไป